ฮึดเพื่อน จ้าดู ดูรถนะรถมานะ รถมาทางเราเร็วเร็วเร็วอย่าเพิ่งหลานอยู่ไหน จับก่อนยืนก่อนย่าจับไว้นะ จะวิ่งมาหาเราได้น่ะ นั่นไง ขอบคุณค่ะ หนึ่งสองปิด อ้าว อ้าวหนึ่งสองจ้ำ ไป น้องสิทธิ์ฝนไม่ตกค่ะ มาเยี่ยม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  หนึ่งสองจ้ำ หนึ่งสองปิ๊ด ตาตาหนึ่งสองปิ๊ด ยังเหลืออยู่ ยังเหลือแบตอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเตรียมตัวหนึ่งสอง โอ้พ่อเห็นไหม เห็นไหม เป็นไง ไหนดูสิ ได้แผลไหม
ไม่ไม่
ไหน
ไม่เจ็บนะลูก
ยกขึ้นเงยหน้าขึ้น โอเค
ไม่เป็นไร
ไม่เจ็บค่ะ
ไปพอแล้วลูกไป
น่ะตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรง อ่ะโอเคสอง อ่า ไม่ละแคะระคายแค่เนี้ย เก่งมาก หนึ่งสองปิ๊ดยุงละยุงมาแล้ว ยุงเยอะแล้วเปิดไฟก่อน จ๋าอ๋อยังเล่นได้อยู่ลูกเล่นเลย เล่นได้นะ พัดลมเป่ายุงก่อน น้ำเยอะไป พี่นิรันดร์ เขาต้องมีไอ้ตวง ตวงสิบแก้วอะ แล้วต้องแช่ไว้นานหน่อยตัวมันจะแข็ง อ๋อ แม่แต่งตัวแล้วแม่ ผมออกสีผมไอ้สีสวยเนี่ยให้ดูสีผมสิ ลิงเหรอวอกเหรอ โอ้สีวอก สีแดง หึ
กินหงอกสีน้ำแม่ก็บ่กินหงอกที่ปกติแล้วแต่ว่าอีนี่ยอมมันก็กินว่ะ
บ้าใช่ไหม ติดใจเลยเนี่ยย่า เออ เดี๋ยวพาไปรู้แล้วแหละ โอเค เดี๋ยวยายจัดการยุงก่อน ยุงออกมา โอเคหนูทายเลย อ่าหนูทำเลยหนูทำเลย นั่นน่ะเห็นไหมเขาทำสีบีบสิลูกเออบีบบีบบีบแล้วก็แช่ไว้นะน้ำเยอะเกินไปนะ โอเคแล้วยายจะทำให้ใหม่ โอเคยายปิดไลฟ์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อถึงบ้านแล้ว ดูเขาทำ ไม่รู้เป็นตัวแช่ไว้ก่อนนานๆอย่าเพิ่งเอาออกไม่ได้ไม่ได้ มันจะเป็นตัวปูได้ไงแล้วหนูไม่แช่หนูต้องแช่ไว้ก่อน มันเป็นขนมจีนไปแล้วนี่ตอนเนี้ย เนี่ย